เราไม่ทิ้งกันจะปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 22 เมษายนนี้ แต่หลายคนสถานะยังไม่อัปเดตเลย ในคลิปนี้มีสารพันปัญหาเกี่ยวกับเราไม่ทิ้งกัน .com มาเล่าสู่กันฟังอีกทีครับ เราครับมีปัญหาที่ถูกสอบถามเข้ามาบ่อยนะครับ เกี่ยวกับเราไม่ทิ้งกัน .com โดยเฉพาะคนที่ ไม่ได้รับสิทธิ์ด้วยเหตุผลต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ ก็ทางคลังเขาเตรียมระบบ ไว้วันที่ 20 เมษายนนี้ให้ไปยื่นออนไลน์นะฮะทางเว็บเดิมเราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อทบทวนสิทธิ์ ไม่ว่าด้วยกรณีอะไรก็สามารถทบทวนสิทธิ์ได้นะเอาละผมจะไล่ปัญหาเป็นข้อๆนะครับ ปัญหาแรกที่ ถามกันมาบ่อย อันนี้ผมดูข้อมูลจาก TNN Thailand นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใครที่ ขี้เกียจดูวิดีโอก็ลองไปอ่านลิงก์ได้ 1. คนที่เป็นเกษตรกรจะได้รับเงินเยียวยา อะไรเมื่อไหร่ ตอนนี้ก็คือคลิปก่อนหน้าผมได้ทำไปแล้วว่า ตอนนี้คือทางกระทรวงการคลังเขากำลังยื่นเสนอทางครม.อยู่ว่าจะเยียวยาครอบครัวเกษตรกร ครอบครัวละ 15,000 จ่ายครั้งเดียวนะครับ ซึ่งในครอบครัวนั้นก็ให้คนเดียว ก็วิธีการเช็คดูว่าคุณเป็นเกษตรกรหรือเปล่า หรือว่าคุณได้ไปลงทะเบียน เกษตรกรหรือเปล่าก็ให้ไปดูเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปแนะนำไว้ในก่อนหน้านี้ ก็ไปเช็คกันดูได้ 2นะครับสำหรับบุคคลที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมแล้ว ยังไม่มีความคืบหน้าเลย โทรไปสอบถามที่ธนาคารกรุงไทยก็ยังไม่มีอะไรครับคืบหน้า ก็มีแต่แจ้งว่ากำลังอยู่ในการตรวจสอบ ถ้าอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างนี้จะยื่นทบทวนสิทธิ์วันที่ 20 เมษายนได้หรือเปล่า ได้ครับ ก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลย เพราะว่าทางคลังเขาบอกว่าเขาแยกเป็น2หน่วยงาน แยกเป็น2กลุ่มนะครับที่ทำงานอยู่ตรงนี้คือกลุ่มหนึ่งก็คือ ก็คัดกรองไปตามที่เราลงทะเบียนไป อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคัดกรองตามที่ทบทวนสิทธิ์ ก็คือการทบทวนสิทธิ์นี้ จะทำงานร่วมกับทางชุมชนเลยครับคือหน่วยงานในชุมชนเพื่อที่ จะลงพื้นที่เข้าไปหาเราโดยตรงเลย 3นะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่อายุเกิน 18 นะครับแล้วก็ทำงานส่งตัวเองเรียน มีนายจ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีผลกระทบจากโควิดเนี่ย ก็ยื่นทบทวนได้นะครับ โดย ทางหน่วยงานเขาก็น่าจะมีการตรวจสอบว่าเรามีนายจ้างจริงหรือเปล่าอาจจะมีการรับรองจากนายจ้างเพิ่มเติมขึ้นมา 4 สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ ได้รับผลกระทบแล้วลงทะเบียนไปเขาบอกว่าเป็นเจ้าของกิจการอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น กรณีมีร้านนวดอยู่ที่สวนจตุจักร แล้วก็ปรากฏว่า คน ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย เดือนที่แล้วโดนสั่งปิดไป แต่ระบบแจ้งว่าอาชีพดังกล่าวไม่เข้าข่ายได้รับผลกระทบ ต้องทำอย่างไร อันนี้ทางคลังเขาให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ก็เราก็ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปเลยครับ แล้วก็บอกว่านี่มันเป็นผลกระทบจากการสั่งการของรัฐบาลมัน ก็มีโอกาสสูงครับที่จะได้รับเงินเยียวยา กรณีที่แจ้งว่าได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาท แต่การโอนเงินไม่สำเร็จโปรดผูกหรือตรวจสอบ พร้อมเพย์บัตรประชาชนหมายเลขตืดๆๆเพื่อรับเงิน ในกรณีนี้นะครับกรณีที่ได้รับการแจ้งโอนเงินไม่สำเร็จ เราสามารถ ไปสมัครพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน เพื่อ รองรับการโอนเงิน โดยระบบจะโอนเงินซ้ำในวันที่ 22 เมษายนและวันที่ 29 เมษายนนะครับ ทั้งนี้สามารถผูกบัตรพร้อมเพย์ผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์และออนไลน์ของธนาคารต่างๆ เช่นพวกตู้ ATM Mobile Banking Application อย่างเงี้ยครับ โดยไม่จำเป็นต้องไปที่สาขาของธนาคารนะครับ สามารถศึกษารายละเอียดได้ที่ call center ของเว็บไซต์ต่างๆ ก็ได้ โทรไปสอบถามก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็รณรงค์กันไม่อยากให้ออกไปข้างนอกกันมากนัก ปัญหาที่ฮอตฮิตอยู่เหมือนกันก็คือ สถานะ อยู่ระหว่างตรวจสอบเนี่ยมันจะตรวจสอบเสร็จเมื่อไหร่ หลายคนก็สอบถามกันเข้ามา ซึ่งบอกตามตรงว่า อันนี้ขนาดทางคลังเขาตอบนะครับ ก็ยัง เขาก็แจ้งว่าก็คือรอจนมี SMS แจ้งไปนั่นแหละครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามีตั้ง 27 ล้านคน เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลานานหน่อย แต่อย่างไรก็ตามถึงจะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ แต่ถ้าเขาเปิดให้ร้องเรียน เขาเปิดให้ทบทวนสิทธิ์ก็สามารถทบทวนได้นะ เอาละครับ ทั้งหมดนั่นก็คือปัญหาใหญ่ ๆ ที่เราจะเห็นกันได้ในตอนลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกัน.com นะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันไปเรื่อยๆ ท้ายสุดนี้ถ้าใครดูในแอปของ YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นการ์ดเป็นโพลดูว่า ได้ไม่ได้กันกี่เปอร์เซ็นต์ยังไง ลองเข้าไปคลิกเล่นกันดูนะครับ ขอบคุณครับ